เอาเพิ่นมาเพ่นเพิ่นมาเพ่น กำลัง
ผู้คำ อาหารพาอาหารพวงมาแทง
เตรียมเพลเตรียมเพลวันนี้
เอาแบ่งกันมา
มันเขาสวยมันเขาสวย
มาเลย
มาไหมพอตาไร
แจกนาคนเลย
พอครัวเราบ่มักดอก
นั่ง
เอ้าเก้าอี้มันอืดปานนั้นติ
เอายืนเลยพ่อลุง
ยืนซัดกันเลย กินแบบยืน
เอายายไปพ่อลุงวางพ่อบ่อัง
ยืนไปยายไปนาคนทุกคนทุกคนนั่น มีเลี้ยงแล้วยายแล้วว่ากินมีเลี้ยงแล้วหวานก็ได้
ยายยายแล้วว่ากินเลี้ยงยายแล้วกิน
มีเลี้ยงเด้อ
โอ้เป็นนักเลงเลยวะ
อันนี้คือไม่ต้องที่ว่าดีป้าอยู่
นี่ละ
แล้ว
ยาย ว่าเยี่ยมมาจ้าอีกไม่มัว
อยากคือหอดโจกยัง
หนังเนี่ยซุปหนังเนี่ยเล่าไหม
จานซ่อนมาด้วยจานซ่อนมาเนี่ยพ่อลุง เอามาลงมาจานเลย
ที่เป็นมาซุปเลยเนาะ
ถูกไปแล้วครับบ่ต้องคิดว่าจะได้กินดิบเด้อมาวัด
นี่ดิบ
ดิบก็เสีย
ม่วงเลยนะผมมังคุด
เดี๋ยวไม่ได้พักม่วงดิบ
ไปเอง
ยายก็สวยก็ทาน
นี่บันได เฮ็ดทางที่ไปห้องน้ำพูนห้องน้ำที่พุ่น คือ จะเฮ็ด ห้องน้ำที่เฮ็ดป้ายติดไว้นี่ ป้ายสี่สอนสี่ไปทางพุ่นว่า ทางไปสุขาห้องสุขาห้องน้ำ ก็เลยเฮ็ดบันไดลงมานี่เลย เฮ็ดบันได บันไดเพิ่นย่างมานี่ เฮ็ดเอาบุญน้ำเพิ่น เฮ็ดโรงทานเฮ็ดข้าวปลาอาหารให้อยู่ให้กิน มาเอาบุญมาแสวงบุญแล้วก็เฮ็ด ห้องน้ำไว้14ห้องทางพี่ แล้วก็เฮ็ดทางให้เพิ่นพร้อมนะ เนี่ยทางย่างมาห้องน้ำ อันนี้เฮ็ดห้องน้ำอีกนี่ก็เพิ่นสิปูกระเบื้อง คือปูกระเบื้องกับปูแบบ งานศิลปะ คือเอากระเบื้องที่ตัดมาจาก เครื่องอุโบสถเดี๋ยวมาปูต่อเลย งานศิลปะ คือเอาใส่ประโยชน์นะเน้นใส่ประโยชน์นะ กระเบื้องเอามาใส่เป็นประโยชน์ได้เบิด บ่ได้ว่า แผ่นน้อยแผ่นใหญ่ จุดเป้าหมายคือให้มันได้ประโยชน์ใส่ประโยชน์ได้ ดำเนินงานต่อมื้อนี้ พ่อใหญ่สอเพิ่นสิหาม้างห้างนกยูงเก่า คอกนกยูงเก่าเฮ็ดให้มันแปลนแถวนี้ แต่น้อยมันได้ใส่อยู่มันใหญ่มันแล้วมันต้อง ได้เปลี่ยนมือละเที่ยวไหมพอนกยูงจังได๋มากินน้ำหลายแท้
โอ้โห กินมือเนาะ
กินเบิดมื้อมันแท้ฮ้อนๆจังซี่มันกินคักแหม แต่น้อยแม่นอยู่ส่ำไก่น้อยนี่
เดี๋ยวขึ้นเงี้ยไม่บาดกัน
จ้า ไปพูดเลยคุณแม่คุณแม่ไปมองโต๊ะหน้ากุฏิเลย
ท่านก็เนี่ย เฮ็ดมา2 ปีก็บ่ขาดนี่
เขาเฮ็ดมาให้คน บ้านนอกใส่ข้างเนาะดาวเทียมเนาะ
เที่ยวนี่
จนก้น <laughs>
แต่เรื่องใช้คือ
ถ้ามันเกือบยี่ห้ออื่นปัญหาขาดเร็ว
เนี่ย บาดนี้มันเอา นี่มาแทนบาดนี้
เออ
เอายางพารานี่มา
ว่าสำคัญมันเนี่ยแล้วก็ ว่าถึงยึดของขาดนี่ อุ้ยมาหอนมาเอา
กันบายบายมาแม่แล้วเด้
ที่เหมือน พวกเราที่เหมือนนั่น
เอาไปนั่งตากแดดแม่ปะ
<laughs>
ซุ่มเงียบถึงมันนี่วะ
ปาดเหล็ก
งานมาหรอ อันนี้เอา นั่งมึงขันเนาะ
ไป
เอาให้ซอ เจ้าออกทีวีแล้วเจ้า
ไว้ฟอกงัวพระท่านพยาบาลว่า
เป็นที่กัน โบลงตี
ลากไปหน่อยนึงตัว
ฮะ มาขึ้นไป
มันก็อยู่มือเด้
หนีเลยครับน้องหนีเลย
เออ
พอดี เอา
โอ้ยงามไรมันอยู่นะ
เดินนางเด้อ
ตึมตึม นี่คืออันว่าผู้ส่งแท้เนี่ย <laughs> ผู้ส่งปูน ไฟดับ เบี้ยงปูกับเบี้ยง โอ้ สีสดใส ข้างใน แต่ข้างนอกสี เขียวเหมือนเดิม ไหลจนเด้อไหลจนเด้อน้ำ <laughs> แต่น้ำบ่ไหลเนี่ยก็
มันไหลดีร้านบ่ยิน
พอมันขันมันหงนะว่าบ่เป็นนั่นเด้ ถ้ามันหงอยู่ข้างกันเฮาเขานะ
กินขี้ตะลึงบ้างนะ
แม่น
ย่างมัน เลย
คือผมจะสองเส้นหมูโดด
อืม
มันจังไรดี
อืม
เขาก็บ่ได้ทำความสะอาดดูได้เขาน้ำไหลออกเร็ว
แม่น
มันบ่เข้าสนิมเด้
โอ้แล้วผมจะมีขึ้นหอดปลาบาดนี่
ฮะ โอ้ยสั่งพิเศษเนาะ สั่งพิเศษ อะไรมันให้ไงมาแต่ทางไหน
โอ้
โอ้ยไฟบ่ทันเนาะอบอันนั้นบ่ทันคือไฟบ่ไฟ
ไฟเบิดตัวเบิด
มันว่ามันไฟบ่มากคือ
ไฟบ่มากคือมันเบิดทันแท้
มันไฟดับพอ ไฟดับ
ไฟดับแท้สิ
ดับแท้
เงินบ่เสีย
อันนี้
เขาสอนแค่
มันโดนสาดกันน้ำประปาบ่ได้ใช้เลย
คนก็ใส่ไฟหลาย
น้ำประปาบ้าน
พอใส่จังได๋มันสิตายคนเนาะ
สอนคือกัน
ของแท้แน่นอน
บ่ใส่ดอก บ่ใส่ดอกคิดว่า ทุบออก ให้มันลวงกัน
น้ำปานน้ำต้ม
โอ้ บัวผสมน้ำผสมน้ำยังไงนั่น
โอ้มัน
แห้ง
น้ำไอ้ ไอ้น้ำแล้วกินไปแล้วเนาะ
ทำดิยังบอกไหมทำดิ
เอาน้ำเข้าไปน้ำ
พอแล้วมาเสือมาใส่ใส่กับใส่ปูนนั่นแหละ
บ่ได้กิน
ผู้มักแล้ว
บอก
แต่ดอกไม้อยู่อนามัยเคยเก็บใบสดชื่นดอกสดชื่นเหมือนบอก
เอา
โอ้ยเหี่ยวเบิดเลย
นี่ล่ะพ่อใหญ่กุลีมันก็เก็บ เนี่ยมัน ยังเก็บพ่อใหญ่โก้ มันซื้อมาได้เก็บมาไปบ้านเนี่ยใส่รถ ดำปีเลย ก็ขาวดำปีเลยแล้ว โอ้ยบ่เป็นตายาให้ไว้เลย ดอกฟ้า ไปลวกกินกับปนเนาะก็สิแซ่บเลยว่ะ แต่ว่า ว้ายมันเอามา มันบ่เป็นจะกินแล้ว
แก้วแล้วแก้วแล้ว เอาน้ำหยอดปะพยาบาล
ได้แล้วครับได้แล้ว
โอ้ นี่คือไงป่ะ
ฮะโอ้ยหลาย
โอ้
เหลือ
ไว้เหลือเฟือจะสันวางสัน
เหลือเฟือเหลือเฟือ ตามนี่แหละ
เอา
ยัง ไงว่านะว่าตีกัน
มันเป็นฮัก
ใจเย็นใจเย็นฮะ
ว่าเดินเดียวเปิดน้ำล่างเลย ข้าว ฮะ ข้าวอยู่ได้เงิน
ปืด โอ้ เขาลั่นซ้อมมาเลยลองติดเบิ่งดู
โอ้ยเดี๋ยวก็ได้กว่า
ปืด ขึ้น
นี่ก็จัดผมไปได้อีกเนี่ย
ไปเปล่าที่มุนได้อยู่
ธรรมดานุ่มหมุน
ว่าบุฟิตพ่อ บุฟิตพ่อ
นกยุงนกยุง
กันว่าต้องมันบ่ได้ตั้ง
ลำแพนในลำแพนเอ้ย
ล่างข้างใต้มันอีก
ลำแพนลำแพน
ที่ว่ามันบ่คิดว่า
หางพันในเงา อุ่นตัวหนึ่ง ครึ่ง
เอาเขาบ่เคยเห็นนะปล่อยเขาไป
ต้องบ่เคยไปหน้าหวย
นั่น
นกยุงเลี้ยงไว้แต่เบิ่ง งานวัดมื้อนี้มาร่วมด้วยช่วยกัน หลายพ่อใหญ่ มาเก็บงานเมื่อวานเนี่ยก็เทปูน เรียบร้อยก็ ปูกระเบื้องห้องน้ำ ไปเอา ของมาจะเฮ็ด ประตูขึ้นทางพูนทางกำแพง ทางทิศเหนืออีก เป็นงาน เฮ็ดงานวัดเอาบุญ เตรียมการเตรียมงานหรือว่าเฮ็ดกิจกรรมให้พ่อใหญ่เฮาได้มี กิจกรรมร่วมกันที่อันเป็นบุญ เพื่อความสามัคคีกัน มาเห็นหน้าเห็นตาเห็นรอยยิ้มเห็นอุปนิสัยซึ่งกันและกันกะ ถือว่าก็ได้มาเอาบุญ ซอยกันเอาบุญ เอาบุญนำกัน ให้เกิดขึ้นในชุมชนบ้านทาลาด ตำบลหนองเรืออำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภู